สี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
Go
ถึง go พร้อมสามสี่
Go team go
Fight
team fight Win team win Go fight must win
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งรัวสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เก็บ
สู้ซ่าพร้อมสามสี่
สู้ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกาลีสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่เสียงเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกาลีสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่เสียงเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าน้ำเงินน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นน้ำเงินใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักน้ำเงินน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นน้ำเงินใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถมันช้ากระตุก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  รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานมันช้ากระตุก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  ลอยลอยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยเจ้าน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย
นอน
แจว แจวแจวหายแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแจวเรือไปซื้อก๋วยเตี๋ยวขอเชิญสีเขียวออกมาช่วยแจว แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อชมพู่แจวเรือไปซื้อชมพู่ขอเชิญชมพู่ออกมาช่วยแจว
นอนน้อยนอนน้อย
นอนน้อยนอนน้อยขยุกขยุยทำตูดปุยปุยสายไปสายมา ยักย้ายทั้งซ้ายและขวา ยักย้ายทั้งซ้ายและขวาสายไปสายมาขยุกขยุยสายไปสายมาขยุกขยุยนอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยขยุกขยุยทำตุยตุยตุยสายไปสายมา ยักย้ายทั้งซ้ายและขวา
ตายแล้วอ่ะ
ยักย้ายทั้งซ้ายและขวาสายไปสายมาขยุกขยุยสายไปสายมาขยุกขยุยแกงฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น สีเขียวเขาผ่านมาเห็น สีเขียวผ่านมาเห็นเลยเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้าแงะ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 ช้าแงะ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  เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น ชมพูเขาผ่านมาเห็นชมพูเขาผ่านมาเห็นเลยเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้าแงะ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 ช้าแงะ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 ยิงกระเด้ง เออสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป ยิงกระเด้งกระเด้งกระเด้งกันสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป กินกระเด้ง เงินสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป บาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเพียงดูลุกได้ทำได้ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูกอย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลุกได้ทำได้ ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูกอย่าลูกอย่าลูกอย่าลูก
มาเร็วเว้ย
นั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงตบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี
เอาสวยๆ
จากพวงมาลัย
ลูกเอ้ยอีกรอบไหมอ่ะอันนี้รอบเดียวนะหางเครื่อง
สองรอบเหมือนกันก็ได้
กี่นาทีพี่
โดนเราต่อเร็ว
5 นาทีครึ่งแล้ว 5 นาทีครึ่ง
ทำไมอ่ะยังอัดอยู่
5 นาทีครึ่ง
แต่ว่าเรายังลองช้ากัน